สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Evilnun นั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาไขปริศนาของ Evilnun กัน และเราก็จะต้อง ไขปริศนาพาเด็กออกมาจากที่นี่ให้ได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอเคเราก็ต้อง กรอกชื่อตัวเองก่อนนะครับ โอเคครับใส่ชื่อแล้ว โอเค เราจะเล่นโหมดเป็นโกดนะครับ เพราะว่าตัดเลือดออก ต่อเราก็ต้อง เริ่มกันเลยขออนุญาตใช้เป็นโหมดโกดนะคะ เพราะผม ไม่ค่อยจะ ชำนาญเท่าไหร่อะคะซีนี้ก็แค่พาเรามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ เราก็ต้องมาเริ่มกันเลย นี่คือการคัดลายมือนะครับ อันดับแรก เริ่มมองไปรอบๆ เดินหน้า อันดับแรก ถ้าเราอยากจะ เปิดตรงนี้ เราต้อง ออกจากบ้าน เราต้องออกจากโรงเรียนแห่งนี้ไปก่อน ซึ่งอันดับแรก ผมก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อ๋อ เราต้องเอาสายเคเบิลก่อนครับผม สายเคเบิลอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ มันชอบอยู่ในห้องครัวนะครับ เราต้องไปหาสายเคเบิลก่อน เปิดประตู โอ้เจอสายเคเบิลแล้วครับ เจอเหรียญด้วย เก็บเหรียญครับ มันจะเก็บเงินไปซื้อของได้ เรามีสายเคเบิลขนาดเล็ก แล้วต่อไปเราก็ต้อง ไปเปิดตรงเอาไปใส่ครับ รอบนี้เราจะออกไปทางประตูก่อนครับ เพราะเราได้คืนค่ากระแสไฟฟ้าที่หายไปนะครับ มีชะแลงอยู่ด้วย ต้องไปหาชะแลงด้วย ชะแลงบางทีก็จะอยู่ในไมโครเวฟ บางทีก็อยู่หลังโรงเรียนตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็ต้องรีบวิ่งไปตรงนี้ครับ มันอาจจะอยู่ตรงนี้ครับชะแลง ชะแลงอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ครับ อาจจะมีโฆษณาคั่นบ้างนะครับ เพราะว่าผมเล่นในโหมดโกดครับ แล้วมันจะมีโฆษณาขึ้น ตรงนี้ไม่มีแฉลงครับ น่าจะอยู่ชั้น2หรือไม่ก็บนไมโครเวฟ แฉลงน่าจะอยู่ข้างบนครับ เจอแฉลงแล้วครับ ความจริง ถ้าเราจะออกอย่างนี้เราไม่ต้องใช้แฉลงก็ได้นะครับ ถ้าเราออกประตูก็มาเอาไม้กวาดมันจะซ่อนอยู่ในตู้แบบนั้นครับ เราวิ่งมาเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แฉลง อันนี้แม่ชีนะครับ แล้วก็กระโดดเข้าไป ขึ้นเก้าอี้ แล้วก็ เขี่ยออกมาครับ แล้วก็จะมีกล่องคุกกี้ลงมา ต่อไปก็รีบขึ้นไปข้างบนครับ อาจจะหลอนหน้าแม่ชีนิดนึงครับ ก็อย่าไปมองเขานะครับ ต่อไปเราก็เปิดประตู อุ๊บ ประตูอัดหน้า โยนแล้วก็โยนลงไปครับ กล่องคุกกี้เปิดแล้ว แล้วก็ เจอกับกุญแจ หลักประตูหลักครับ ต่อไปเราก็ต้องออกก่อนตาหนึ่งครับ ถึงเราจะสามารถไขปริศนาของเด็กๆได้ นี่ครับผ่านประตูหลักครับ แล้วก็ออกไปตาแรกก่อนครับ นี่ครับ เปิดแล้วครับ เกอร์รับ เรากลับไปที่เดิมครับ แล้วก็ ต่อเลยครับ ต่อเนื่องครับ เล่นเป็นโหมดผีครับ เราอันนี้เราก็ข้ามไปก่อนครับ เราก็ต้องไปหาจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อครับ ต่อไปครับ เราต้องออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้ นี่ โฆษณาจะปรากฏในไม่กี่วินาที โฆษณามาแล้วครับ ก็ผมยังไม่ตัดนะครับ ผมไม่ตัด ต่อไปเราก็วิ่งออกมาเลยครับ จะเจอจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ยืนบนนี้ แล้วก็วางลงไป น้ำศักดิ์สิทธิ์จะถูก ไหลไปที่นั้น ต่อไปเราก็ ต้องไขปริศนา ทางครับ ท้าทายเขาวงกต ไขปริศนาใหม่เพื่อรับหน้ากาก ครับ ต้องไปคราฟของก่อนครับ ต่อไปครับ แล้วก็ไปที่ ตรงบันไดครับ ต่อไปครับเราก็ต้อง น่าจะต้องใส่ฟิวส์ก่อนเผื่อมันต้อง ใช้ฟิเผื่อมันต้องเข้าไปในเขต ที่มันยังไม่ให้เข้าตอนนี้ครับอู้จะใส่เคเบิลแล้วครับ เจอน้ำมันหล่อลื่นด้วยครับ ต้องเอาไปใช้กับลิฟต์ เดี๋ยวสายเคเบิลไปใส่ก่อนนะครับ ชะแลงอยู่ไหนยังไม่รู้ครับ ชะแลงเดี๋ยวให้ไปหาครับ ยังไม่ต้องใช้ เอาน้ำมันหล่อลื่นมาก่อนครับ โฆษณาจะมาอีกแล้วครับ จะมาอะไรนักหนา โอ้โห โฆษณามาบ่อยเหลือเกินครับ เราลงไปเอาน้ำมัน หล่อลื่นไปเหยาะ เราขึ้นไปข้างบนเลยครับ ไม่มีครับ โฆษณาก็มาบ่อยเหลือเกินครับ ก็นี่แหละครับ คือ การเล่นโกดโหมด ก็จะมีบ่อยมากโฆษณา ต่อเราหารองเท้าก่อนครับ เอาเหรียญกันครับ หาชะแลงก่อนครับ รีบหาของครับ โอ้ เจอรองเท้าครับ เข้ามาก่อนครับ เหรียญไปสแพนตรงนั้น 5 4 3 2 1 โฆษณา ครับ กดสูงเรื่อยๆ สูงเรื่อยๆ สูง มาสปริงหลุดออกมาแล้วครับ แล้วก็โยนของเข้าไปครับ ผมหาแฉลงก่อนครับ แฉลงก็ถ้าเราหาที่ไม่เจอในตู้ก็ไม่เจอชั้น2ก็ไม่เจอที่เดียวครับ ก็คือตรงนี้ครับ อุ๊บ อ้าวแย่แล้วครับ เราข้ามไม่ได้ ไม่มีปุ่มให้ข้ามครับ ถ้าข้ามไม่ได้เราก็ต้องออกก่อน ออกแล้วก็เข้าใหม่ เอาไม่ได้จะกระโดดจะเอาเหรียญ ได้แฉลงแล้วครับ เดี๋ยวเอาแฉลงไปเปิดก่อน นี่ครับคือตะปูเราต้องเอาตะปูออก โยนแฉลงเอาไว้ตรงนี้ครับ ท่อน้ำทิ้ง ค่อยไปเอาครับ เราต้องรีบก่อน ผมว่าผม รีบไปเปิดประตู เอากุญแจมาเปิดประตูดีกว่าจะได้ไวขึ้น มาแล้ว เราต้องออกแล้วเข้ามาอีกแล้ว รีบเลยครับ เร่งมือ รีบ เราไปที่ประตูเลยครับ โอ้โห โฆษณาอันนี้มันข้ามไม่ได้ครับผม ต้องเข้าใหม่ทุกทีครับ เข้าไปเลยครับ รีบครับของครับ เริ่มแล้วครับ ครับของครับของ 20 วิเร็ว
ลงไปล่าง
8 17 16 15 14 13 2 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ครับ
ไม่มีควันออกมาด้วยเนี่ย
เราก็ไปที่ห้องบูชายัญ จำทางไม่ค่อยได้แล้ว บูชายัญ ห้องบูชายัญ
คืออะไรเด็กม่วง ไอ้คนหนึ่งเปิดแล้ว
เราถือไปก่อนแต่เราจะยังไม่ใช้ครับ เดิน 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 ซิกแซกไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ครับ เราต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ เดินหน้าครับ จะเจอรูปนี้แล้วก็เลี้ยว แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยว ก็เดิน
เนี่ย มานี่เลยทำอะไรผม
เดิน
ใครดื้อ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  ใครดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อ โอ้ยแป้งกันไหนอ่ะ
น้องแป้
ครับ
แป้แป้
หืม
แค่ถาม เขียนไม่เสร็จเดี๋ยวเป้เป้วันนี้เป้เป้ไม่ต้องเล่นเกมนะคืนนี้ห้ามเล่นเด็ดขาดเพราะเป้เป้สนใจแต่เกมแต่เช้ามาแม่ไม่สน
อยู่ไหนนะ
เพราะวันนี้คณิตก็ไม่เริ่มวิชาก็ไม่เริ่มไม่อะไรเลยสักอย่าง
เอาเอ๊ะ
ไม่สน
ผมเดินติดอะไรวะเนี่ย
ตั้งแต่เช้ามาคือไม่ได้ทำอะไรเลยคือยังไงแม่ไม่เข้าใจงง เขียนแค่หกหน้าเนี่ยนะไม่ถึงหกหน้าด้วยซ้ำเอาจริงๆคือ3-4หน้าด้วยซ้ำทำไม
อะไรครับผม
ครูสุริธรเขียน30-40หน้าแล้วครูว่าอาจารย์
เออ มานี่เอ้ย
ไม่สน
โอเค ต่อไป
โอ้ยโดนยิงพอดีเลย
กดเลยครับใช้เลย
ผมต้องจิตไปถ่ายรูปก่อนไงเลยบัง เจ้าเด็กอยู่ไหนครับ
ได้แล้วครับ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
เราได้ชิ้นส่วนหน้ากากที่1แล้วครับ
อยู่ไหนจ๊ะอันนี้เลย ผมฮุกทีละคนเลยอะค่ะ
หน้ากากชิ้นที่1
ผมแค่ฮุกแม่นเฉย
สำเร็จแล้วบทท้าทายเขาวงกต มันจะซ่อนต่อครับ
เป็นเป็ดนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Evilnun
โอ้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้ยอด